ผมเป็นเด็กดื้อนะพี่
อืม
แม่บอกให้ไปซ้ายผมจะไปขวาตลอดเลย
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่แบบผมฟังเขามาตั้งแต่เด็กคือคำสอนเรื่องกฎไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา
ครับอนิจจังทุกขังอนัตตา
ใช่อนิจจังคือการเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างในโลกนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่สม่ำเสมอ ถ้าเราเข้าใจแล้วทำใจยอมรับมันได้ มันก็ทำให้ชีวิตสบายขึ้นเยอะเลย
เช่นเกิดแก่เจ็บตาย
ใช่หรือผมเปรียบเทียบกับตัวผมนะ
อืม
วันนี้ผมมีชื่อเสียงวันพรุ่งนี้ผมอาจจะไม่เหลืออะไรเลยก็ได้มันคือการเปลี่ยนแปลงอยู่อย่างหนึ่ง
อืม ครับ
ถ้าเราเข้าใจแล้วแบบเรายอมรับว่ามันเป็นธรรมชาติแบบ มันเป็นเรื่องธรรมดาชีวิตจะ
อืม
happy มาก
อ่า
ข้อที่สองคือทุกขัง
ครับ
ทุกขังก็คือความความทุกข์ครับซึ่งมันเป็นเรื่องโคตรธรรมดาเลยที่เกิดเป็นมนุษย์มาเราต้องเจอความทุกข์ แต่ทุกข์นั้นน่ะมันก็อยู่ที่ตัวเราว่าเราจะอยู่กับมันนานแค่ไหนบางคนก็แบบยิ่งเครียดว่าโอ๊ยทำไมฉันต้องเจออย่างนี้ต้องเจออย่างนี้คิดจนแบบ ทำไมไม่หยุดคิดว่าฉันเจอมันแล้วแล้วไปหาทางแก้ปัญหาเลยอย่างเงี้ยมันก็ทำให้
อืม
ทุกอย่างมันแบบกระชับลงเงี้ยแล้วก็เข้าสุดท้ายอนัตตา มันจะเป็นการบอกว่า เอ่อเกิดตายไปเอาอะไรไปไม่ได้แต่ผมจะนิยามคำนี้ว่าทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่เราปรุงแต่งขึ้นมา
อืม
เสื้อผ้าที่ผมใส่ นาฬิกาที่ผมมีรถที่ผมซื้อมาทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่ผมปรุงแต่งขึ้นมาหมดเลยถ้าสมมติว่าวันนึงไม่มีอะไรเลยเนี่ยผมอยู่ได้ไหมมีอาหารมื้อเดียวผมก็อยู่ได้แล้วความจริงเพราะฉะนั้นของนอกกายอย่าไปยึดติดอะไรมากแล้วพอแบบสิ่งนี้พอแม่ผมอธิบายให้ฟังตอนเด็กว่า แล้วผมก็จะคิดว่าเอ๊ะอธิบายทำไมคืออะไรอะไรเหมือนแบบเด็กดื้อฟังแม่สอนเนี่ยแต่พอโตมาแบบพอผ่านประสบการณ์ชีวิตแบบ
เออ เออ
มานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันจะเจอแบบเฮ้ย สิ่งนี้มันเป็นแบบคล้ายๆสิ่งที่แม่เราสอนเลย มันคือกฎธรรมชาติของชีวิตมนุษย์เรานี่หว่า ซึ่งโดยรวมแล้วกฎไตรลักษณ์มันคือกฎธรรมชาติชีวิตมนุษย์เราที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์เราต้องเจอถ้าเราเข้าใจแล้วแบบยอมรับตรงนี้ได้
อืม
มันก็ทำให้ชีวิตแบบง่ายขึ้นความทุกข์น้อยลงแล้วมัน positive มากขึ้นการทำงานทุกอย่างจะมี energy มากขึ้นมากเลย
โชค